สวัสดีครับ ยามค่ำคืนนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม ก็ มารีวิวนะครับผมตอนแรกผมเข้าใจว่า เป็นลูกกระสุนพระร่วงนะครับผม ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เขาทักมาที่กล่องข้อความนะครับ แล้วเขาบอกว่า worapon โชคดีจริงๆนะครับ ที่ได้ ลูกสะกดกรุนะครับผมลูกสะกดกรุนะครับ ไว้ครอบครองนะครับผม ก็ได้มาเยอะนะครับ ก็เหมาเขาที่เขาเก็บ สะสมเอาไว้มานานแล้วนะครับ ก็ได้มาเยอะนะครับ ประมาณ 64 ลูกได้นะครับผม 64 ลูกได้เลยนะครับผม เป็นลูกสะกดกรุนะครับผม ก็ตามคำโบราณที่เขาเล่าสืบกันมานะครับ เพราะว่า เวลาเขาบริกรรมคาถาต่างๆนะครับผมเขาจะใช้ดินเหนียวนะครับผม ปั้นเรื่อยๆนะครับ ปั้นเรื่อยๆนะครับ ปั้นในมือเนี่ยเรื่อยๆนะครับ แล้วบริกรรมคาถาไปเรื่อยๆนะครับ จนลูก แห้งคามือนะครับผม จนลูกแห้งคามือเลยนะครับ แล้วก็นำไปเผาไฟนะครับผมแล้วก็ฝังไว้นะครับผม นี่แหละครับ พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับผมพุทธคุณไม่ธรรมดานะครับ แต่ผม จะขายเหมาก็ ไม่มีคนซื้อผมแน่นอนนะครับ ผมก็ จะแบ่งเป็นลูกๆนะครับผมเป็นลูกๆเนี่ย แบ่งนะครับผมลูกละ300นะครับผมลูกละ300นะครับผม ก็อยู่ที่เราศรัทธานะครับผมถ้าเราศรัทธาแล้วมีความเชื่อนะครับ ก็ทักหาผมได้เลยนะครับผม แต่ผมรับประกันว่า เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับผมอายุ700 ปีนะครับ อันนี้เขาได้ในแม่น้ำแน่นอนครับเห็นไหมครับ ของที่อยู่ในน้ำอายุนานๆครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ได้มาจากแม่น้ำครับอันนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อดินเตาทุเรียงนะครับผมเป็นเนื้อดินเตาทุเรียงนะครับผมลูกสะกดนะครับผม เรามีติดบ้านไว้นะครับ ปกป้องคุ้มครองเราได้นะครับ โอเคนะครับถ้าชอบนะครับผมก็ทักหาผมได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ